สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่สนามมวยป่าตองนะครับบนถนนสายน้ำเย็นอำเภอกะทู้เกาะภูเก็ตกันอีกครั้ง กับ Patong Fight Night กับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เริ่มต้นปีมะเส็งปีงูเล็กนะครับกับ Patong Fight Night นี่เป็นนัดแรกของปีครับคู่แรกของรายการครับเป็นการเจอกันระหว่างแนนซี่ซันรัตภูมิกับน้องแอนสวนน้ำทานคีรีครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับอายุ ยี่สิบหก ต่ออายุ ยี่สิบแปด นะครับ สี่สิบเอ็ด ไฟต์ชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง นะครับสำหรับน้องแนนซี่ส่วนน้องแอนครับ ชนะชก ห้าสิบสอง ครั้งนะครับชนะ สามสิบสี่ แพ้ สิบเจ็ด เสมอ หนึ่ง เหมือนกันครับ วันนี้เปิดหัวด้วยมวยหญิงเลยครับ ฝ่ายแดงนั้นมาจากสุราษฎร์ธานีฝ่ายน้ำเงินนั้นมาจากกระบี่ครับ รูปร่างส่วนสูงสรีระนั้น น้องแอนดูได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับ นี่คือผลงานของ Patong Fight Night โดยโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีครับเราถ่ายทอดสด ผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ จากสนามมวยป่าตองซึ่งสนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สติกุลนั้นเรามีมวยด้วยกันห้าวันนะครับ วันจันทร์นั้นเป็นคิวของศึกพี เค วัน Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตวันอังคารนั้น Tuesday Night โดยอาจารย์บันกระทูนะครับพฤหัสบดีก็ Patong Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์พันกระทูพร้อมทีมงาน แล้วก็ ในวันอาทิตย์นี่สี่วันที่ผ่านมานี่เป็นมวยไทยนะครับส่วนวันอาทิตย์นั้นเป็น kickboxing บวก เอ็ม เอ็ม เอ ครับกับ ป่าตองคอมแบทนะครับ โดยมีท่านนายกวรรณยุทธสติกุลนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้ให้การสนับสนุนพร้อมทั้งในนารีสอร์ทแอนด์สปาครับ ยกที่หนึ่งของมวยคู่แรกของรายการ กระบี่ ฝ่ายน้ำเงินนั้นกระบี่นะครับฝ่ายแดงนั้นสุราษฎร์ธานี โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาของแนนซี่ น้องแอนขยับ น้องแอนนั้นได้ลอยกว่าแล้วครับ อือหือเตะขวาต่อยขวาของแนนซี่ กรรมการวิไลวรรณกัญจนะก็เป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที นี่ยกที่หนึ่งนะครับ เอาละครับเริ่มที่จะขวางหน้า อือหือ
จังหวะฝังหน้าของน้องแอนครับแต่ว่ายังไม่ตีนะฝังไว้ก่อนฝังไว้ก่อน ดีครับโอ้โห มอนยันหลักครับ
<laughs> สวยงามกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย จังหวะเตะขวาต่อยขวาของแนนซี่ ซ้ายมาครับ น้องแอน
ขวากับซ้ายครับเขาบอกว่าใครออกก่อนเนี่ยดูน่าจะได้เปรียบครับ มวยมวยหญิง two minute fighting and break two minute หรือว่าสองนาทีพักสองนาทีครับ เปิดหัวคู่แรกมวยหญิงมันๆเลย
ขยับเพื่อที่จะสร้างจังหวะให้กับตัวเองแล้วครับ แนนซี่น้องแอน โอ้โหนี่ครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมีทั้งลูกแก้ลูกกันแล้วครับขยับจะเตะซ้ายเจอถีบซ้ายเลย
เนี่ยยกนี้โดนไปสองครั้งครับมันไม่เจ็บนะแต่มันเขิน
พยายามจะล็อกในครับ อย่างที่ผมเรียนแล้วครับ มวยไทยนั้นมีลูกแก้ลูกกัน
อ่า
ถ้าคุณกันได้คุณแก้ได้นี่คุณก็สามารถที่จะคว้าชัยได้
อืม เอาละครับเขาบอกว่านอกกับในครับนอกนี่แม่แนนซี่ ของชอบครับหมดยกพักก่อนครับ
มาดูภาพช้าๆนะครับ จังหวะ วางแข้งซ้ายของน้องแอนแล้วขยับนี่ครับเจอถีบเลยครับโอ้โห คนจำเมาเลยครับ เจออีกดอกหนึ่งโอ้โห ชิงดำนี่เรียบร้อยแล้วครับ
Ladies and gentlemen, it's a night competition Web Championship Patong Fight Night is with one hundred thirty-seven pound between the warrior from Thailand and the warrior from India. เอาละครับสำหรับมวยคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ Patong Fight Night ในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับ ระหว่างนักชกจากมหาสารคามซุปเปอร์บอล King of the Ring ครับเจอกับอนินเมตาจากอินเดียครับและก็ขอขอบคุณครับมิสชีนา from China ครับให้เกียรติโชว์เข็มขัดแชมเปี้ยนเซียเซียลามิสชีนาเซียเซีย
ท่านผู้ชมกลับมาที่สนามมวยป่าตองครับ ยกแรก ลูกถีบซ้ายของแนนซี่นี่ต้องบอกว่า เป็น signature ของเธอแล้วครับ อยู่ที่น้องแอนครับว่าจะทำอย่างไรขยับวางซ้าย แนนซี่โยกเข้ามาน้องแอนพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับแล้ววางแข้งซ้ายเจอแข้งขวาสวนเอาแล้วครับ อ่า เครื่องเริ่มร้อน เหงื่อเริ่มซึมเลยครับ
อืมเตะขวาต่อยขวาครับทำได้ดีเหลือเกินครับ อ่าแนนซี่แนนซี่
โอ้โหจังหวะโยกจังหวะดึงของน้องแนนซี่นั้นทำได้ดีครับ อ่า น้องแอนนั้นยังไม่เร่งเลยครับ อ่า
อ่าต้องบอกว่าเครื่องยังไม่ร้อนครับเครื่องร้อนช้าเครื่องดีเซลน้องแอน ได้รูปร่างได้สูงได้ยาวได้ใหญ่ครับ
แนนซี่บอกว่าใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วครับ เอาละครับพยายามจะขวางหน้า มวยไทยนี่บางครั้งบางครานะครับ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้กันพอดี
โอ้โหครับเตะขวาต่อยขวาครับแล้วก็มากันไว้เลยครับอืมนี่ครับวงในยังตีไม่ได้ครับ มา เอาละครับ
ต้องบอกว่าต้องทำการบ้านกันอย่างหนักแล้วครับขยับมาถึงหมัดขวาพยายามจะเตะซ้ายแต่โดนกันอ่าแล้วก็ปักด้วยศอกซ้ายครับน้องแอน
อ่าพยายามจะเน้นนะครับน้องแอนครับ
เมื่อกี้นี่เล่นงาน แนนซี่ด้วยศอกซ้ายมาอีกแล้วครับศอกซ้ายแนนซี่โอ้น้องแอนล็อกใน พยายามจะหาเหลี่ยมแล้วครับ
อืมต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าแล้วครับ อ่านอกของไอในของเธอครับแบบนี้ครับหมดยกพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
มาดูภาพช้าๆครับจังหวะดึงแล้วคืนด้วยแข้งขวาแล้วหมัดขวาเติมครับ ระวางแข้งขวาเติมด้วยหมัดขวา เล่นงานเอาน้องแอนนั้นหน้าสะบัดแต่วงในดูครับน้องแอนล็อก กดแขนแล้วพยายามจะดึงจังหวะแล้วเสียบนะครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
ล้นเลยครับอืม อ่า
ยกที่สามครับของมวยคู่แรกของรายการเอาแล้วครับเริ่มเดินเครื่องแล้วครับน้องแอนอยู่ที่แนนซี่แล้วครับว่าจะ แก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับ น้องแอนนั้น ติดเครื่องแล้วครับ
อ่าต้องบอกว่านอกไม่สนชนอย่างเดียวครับนี่ครับหมัดมาก่อนครับ อืมพยายามคาพยายามกันครับ
ตีได้ไม่ได้ อ่า ต้องแก้ด้วยลูกไหนครับแนนซี่วางแข้งขวาน้องแอนปักด้วยศอกล็อกในขวางหน้าตี เอาละครับเริ่มที่จะเสียบได้แล้วครับ
โอ้โหครับโชว์เริ่มจะโชว์ความดุดันครับ ยกนี้เริ่มจะโชว์ความดุดันครับน้องแอน
ขยับวางซ้ายเบียดเข้ามาเจอขวาสวนเอาแล้วครับจังหวะถีบของแนนซี่ น้องแอนเบียดเข้าหาครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วล็อกใน
โอ้โหครับในแล้วก็มีศอกมาเสริมครับทั้งเข่าทั้งศอกแล้วครับ
โอ้โห ระวังบนโดนล่างระวังล่างโดนบนแล้วครับอ้าว หน้าผากนั้นบวมปูดเป็นลูกมะกรูดแล้วครับ ดึงนิดนึงถีบซ้ายไว้ถีบซ้ายไว้ เอาละครับ ขยับพยายามจะถีบซ้ายโต้วางแข้งขวา แนนซี่วางแข้งล็อกใน น้องแอนพยายามจะเร่งครับเจอเข่าเอาเอา
เอาละครับ ถึงตัวตลอดแล้วครับน้องแอน อ่า
ไม่ใช่งานง่ายแล้วครับขยับเข้ามา แนนซี่ดึงนิดเดียววางแข้งขวา น้องแอนพยายามจะปักศอก
โอ้โหครับนี่ครับ หมดยกที่สามครับ
ดูภาพช้าๆนะครับ แกทิ้งด้วยหมัดซ้ายและเบียดเข้ามาพยายามจะขวางหน้าและมีศอกสลับนะครับนี่ครับจังหวะวางซ้ายเจอแข้งขวาสวนแล้วขยับ อ่าโอ้โหเจอนะครับแม้ว่าจะเป็นปลายหมัดแต่ เสียรูปเสียเหลี่ยมไปพอสมควรครับ
นี่ครับเห็นกล้องครับโอ้โหครับ Patong Fight Night ตอนนี้ต้องบอกว่าตั๋วนั่งหมดแล้วครับ ตีตั๋วยืนอย่างเดียว
มีตัวยืนแล้วครับตอนนี้ เออเออ ต้องขอบคุณ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาให้การสนับสนุนป่าป่าตองไฟไนท์จนแน่นสนามครับ ยกที่สี่ครับ แข้งซ้ายมาแข้งซ้ายมาแข้งขวาคืน
อืมอ่า พยายามจะกระโจนครับอีกคนก็พยายามจะถีบสกัดแต่ว่าวงในนี่ของเขาเลยครับน้องแอน
โอ้โหหนีไม่ออกเลยครับแนนซี่ น้องแอนขยับมา แนนซี่พอไปล็อกในนี่เข้าทางของน้องแอนเลยครับน้องแอนขวางหน้าอยู่เลยครับ
สองยกนี่ยังออกแข้งได้ดีนะอ้าวนี่ครับยังมีแข้งครับต้องอย่างนี้ครับพูดถึงมาเลยครับ
อืม โอ้ จังหวะจะถีบนี่เจอหมัดแย็บแล้วครับหน้าหงายแล้ววงในดูขวางหน้า อ่า จะไปแย่งอาชีพของน้องแอนนี่คิดถูกหรือคิดผิดครับแนนซี่
อ่า ขยับนี่ครับก็ต้องแข้งขวาครับอืม
ขยับโอ้โหแล้วมีหมัดเสริมเลยครับน้องแอน อืม เอาแล้วครับแข้งขวามาเสียบด้วยซ้ายโอ้แต่เสียหลักไปเองครับ
อ่า ขยับเดินครับอืมรู้สึกว่าหน้าผากนี่ปูดกันเหมือนกันครับน้องแอนครับคนละปูดแล้วครับ
โอ้โห พยายามจะใช้ลูกถีบครับอ่าแต่วงในดูครับโอ้โหแกแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับน้องแอน ขยับโยก
โอ้โหเจอหมัดหนึ่งสองครับอืม
อืม
นี่แหละครับน้องแอนแกเอาหมัดมาเสริมครับอ่า
โอ้โหเอาละครับ เริ่มที่จะมีแข้งขวารอจังหวะโต้รอจังหวะสวนครับน้องแอนขยับเจอแข้งขวาอืมแต่แก้ด้วยหมัดครับ
อ่า กระโจนเข้าลอยเลยครับอืมอ่า หมดยกครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับนี่ครับเจอหมัดหนึ่งสองแล้วก็ขวาง อืมซ้าย อ่า อ่าแกมีหมัดมาเสริมนี่แหละครับอืมก่อนจะจับวงใน อ่าแล้วก็มาลุ้นกันอีกหนึ่งยกแล้วครับอืม อ่า กับคู่มวยหญิงครับสองนาทีพักสองนาทีห้ายก อ่าต้องบอกว่าวันนี้นี่โอ้โหแน่นขนาดเลยครับ อืมแน่นห้องตั๋วเลยครับต้องบอกว่าแน่นห้องตั๋วแล้วครับ Patong Fight Night
ยกสุดท้ายแล้วครับมาดูมาพิสูจน์ครับว่าทางฝั่ง ของแนนซี่จะทำอย่างไรน้องแอนจะทำอย่างไรครับยกสุดท้ายอ่ะ
อ่าขยับมาหลอกมาหลอกมาแล้วก็แข้งขวาครับติดบังครับ
ขยับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหแล้วขวางหน้าขวางหน้าตีด้วยขวา อ่า โอ้เอาละครับ
อ่าแล้วก็พื้นเตะซ้ายแล้วครับอืมอ่าอ่าแข้งขวาครับ
พยายามโยกเข้าหาครับแนนซี่ขยับเข้ามา น้องแอนพยายามจะถีบขวา แนนซี่โยก กระโดดเข่าลอยใส่โอ้โหแล้ววงในปักด้วยศอกเลยครับน้องแอนแนนซี่ตีด้วยขวา
คู่แรกก็ต่อยกันมันโยดเลยครับแข้งขวาครับอืมอ้าว ขอบ่อยๆครับขอบ่อยๆครับ
อืม เน้นเน้นกับแข้งขวาของแนนซี่ ขยับอืม กรรมการวิไลวันต้องเตือนแล้วครับ แนนซี่ขยับเข้ามา ขยับถีบซ้ายโอ้โห อ่า
เอาละครับแม่ทุกอย่างยังเป็นไปได้นะครับทุกอย่างยังเป็นไปได้
อืม
อื ม
โอ้โห ขยับ แนนซี่ น้องแอนนั้นชูไม้ชูมือมั่นอกมั่นใจ แนนซี่โยกเข้ามาวางซ้ายสวนเจอขวาสวนครับอ้าวล็อกใน
เอาแล้วครับหมด
ลบห้ายกครับ มาดูภาพช้าๆครับ อ่านี่ครับหมัดซ้ายของน้องแอนแล้วขวางหน้าเจอทีบแนนซี่พยายามจะถีบซ้าย กระโดดคอลอยใส่เลยครับโอ้โห ศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่ธรรมดาครับจังหวะวางขวา แล้วนี่ครับถีบส่งมุมเลยครับโอ้โห
Ladies and gentlemen, after five rounds in action, and the referee วันยุทธรวมพลโสพลบานมิและ and วุฒิพัฒน์ชุมคุณ give the same score, give the winner forty-nine and Lut forty-eight, the winner by unanimous decision, and the winner, blue corner. น้องแอนสวนน้ำชานคีรี